มาเรียนรู้โครงสร้างปุ่มกันดีกว่าครับ เริ่มต้นทำการวาดภาพปุ่มตามที่ต้องการมาก่อน ต่อมาเลือกภาพและกด Modify Convert to Symbol เลือก Type หรือชนิดเป็น Button ตั้งชื่อ กดโอเค หากเราอยากทำปุ่มแบบง่ายๆ ไม่ต้องตกแต่งอะไรมาก เพียงเท่านี้ปุ่มก็เสร็จแล้วครับ แต่หากเราอยากจะตกแต่งปุ่มต่อ เราสามารถดับเบิลคลิกเข้าไปที่ปุ่มอีกหนึ่งครั้ง เราจะเห็นโครงสร้างข้างในนะครับ มันจะมี up over down hit up คือภาพปุ่มตอนปกติ over เป็นภาพปุ่มตอนที่เมาส์อยู่เหนือ down เป็นภาพปุ่มตอนที่เรากำลังกดปุ่มอยู่ และ hit เป็นพื้นที่การทำงานของปุ่ม เดี๋ยวเราไปดูปุ่มของเราตอนนี้นะครับ up คือภาพปุ่มตอนปกติ เมื่อเมาส์อยู่เหนือก็จะเป็น over เมื่อเราคลิกที่ปุ่มจะเป็น down ส่วน hit คือพื้นที่การทำงานโดยรอบของปุ่มนะครับ หากเราใส่ hit ไว้ใหญ่พื้นที่การทำงานก็จะใหญ่ ผมคลิกที่ hit ขยายพื้นที่ให้ใหญ่ ลองดูการทำงานนะครับ เมาส์ยังไม่ถึงตัวปุ่มเลย มันก็ทำงานแล้วครับ แต่หากเราทำฮิตให้เล็ก พื้นที่การทำงานก็จะเล็กลง ลองดูนะครับ เมาส์มาอยู่บนเหนือปุ่มแล้ว ปุ่มก็ยังไม่ยอมทำงาน เพราะเราใส่ไว้เล็ก เราต้องเลื่อนเข้ามาอยู่ใกล้ๆ จนมันอยู่ตรงกลางเลยครับ มันถึงยอมทำงาน หรือถ้าเราไม่ใส่ในส่วนของฮิตเลย มันจะใช้พื้นที่การทำงานตามภาพที่อยู่ในเฟรม Up นะครับ ลองกด Ctrl Enter ดู ปุ่มก็ยังทำงานตามภาพที่อยู่ที่ Up ครับ ที่เหลือก็ตกแต่งปุ่ม ตอนนี้ Up Over Down Hit เป็นรูปแบบนี้นะครับ Up ปกติ Over เป็นเรืองแสง Down เป็นสีส้ม ส่วน Hit ไม่ได้ใส่นะครับ ลองกด Ctrl Enter Up การแสดงผล Over เมื่อเมาส์อยู่เหนือ Down เมื่อเมาส์คลิก ก็สามารถทำงานได้นะครับ หากอยากดูคลิปตอนอัดซึ่งอธิบายไว้ยาวและละเอียดกว่านี้ สามารถดูได้ที่ช่องของพี่แบงค์ใจดีกันได้นะครับ จะแปะลิงก์ไว้ตรงรายละเอียดใต้คลิป ส่วนในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ